Action สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการกิน
ไอ้เจ็ด ไอ้เจ็ด
cast เกมนะครับ วันนี้ก็มา cast เกม Minecraft นะครับ mod APB นั่นเอง
ทุย
ทุก นะครับก็ มาเล่นกันเลยนะครับแต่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  เอาคุณคุณเคน คุณเคนนะครับ วันนี้ผมเล่นกับคุณเคนนะครับ
ครับผม
คุณเคนก็วันนี้ก็แต่งชุดมาไอ้นี่นะครับ
ตาม
แอบเบลมากขี้ขู่มากขนาดรถอะดูรถดูรถคุณเคนครับโอ้ขี้ขู่เกิน
หลักสูตร เรียนครับ เขาเรียกว่าการมัน
อ้าว
back to school คุณ
back to school ไหนไหนคุณมาดูดินี่ชุดขี้ขู่ไอ้สัส <laughs> นี่นี่การเปลี่ยนปืนแบบเทพนะครับ คุณเห็นไหมครับ <laughs> ควงปืน
ปืนนี่เขาเก็บตังค์สี่ปีครึ่งนะก็จะได้ปืนนี้มาเนี่ยคุณ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออฮะ
ผมเก็บตังค์ไม่ถึงวันนะแป๊บเดียวได้แล้วปืนนี้เจ็ดพันห้า ทำต่อเลยไหมกดเอกดเอ
ปืนนี้ผมผมเก็บตังค์ไม่ไม่ถึงหนึ่งวิอะครับ ได้แล้วครับ
กดคุยครับอ้าว
ไปกันเลยครับ
รถ ดูการขับรถคุณ
คุณขับดีครับ คุณขับดิ นี่ต้องใช้ปืนพกนะ แบบเท่นะ นี่ เพราะไม่มีโจรนะฮะ <laughs> ถือปืนพกแม่งเท่ แต่แม่งไม่แรงหรอกปืนพกอะ ถือไว้โกโก้เฉย
<laughs> ต้องยิงหัวคุณ ผมวิธีเล็งเล็งที่ต้นคอ แล้วมันจะดีไปโดนหัวตายห่า คุณไปพวกคุณไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือผมมือผมบนรถทำไมเป็นไงนะ <laughs> มือมือเป็นไรเนี่ย
ขึ้นข้างบนไปคุณขึ้นข้างบน
เออคุณข้างล่างไปนะครับ ผมผมเอาข้างบนครับ
โอ้โหคุณเอาข้างบนนะ
<laughs>
เฮ้ยทำไมกดตัว F ไม่ได้วะ
ฮะ
เฮ้ยตัว F เป็นไรอ๋อ แล้วเจอกันข้างล่างนะ
โอเค เจอกันที่จุดนัดพบ โอ้ยผมแหลก
เฮ้ยโอ้เจ็บ
ผมแหลก frame rate เหลือหนึ่ง
เลย
frame rate เหลือหนึ่ง
ทุย มันแหลกเกินอันนั้นนะ
เออ เนี่ยแหลกเกินแล้ว เอาสูงขึ้นอีก
ชักช้าว่ะคุณ ค่อย
ผมไม่ชักช้า ผมชักเร็วครับ
แตกเร็วไหมล่ะคุณนะ ลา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 
ผมแหลกแล้วเนี่ย
ลาลาลา
ผมแหลกเกินแล้ว ผมถ่ายเนี่ย ผมก็แหลกอะที่ คุณไม่ได้ถ่ายนี่ โอ้ยตู้อะไรเนี่ย
กับ
เอ ที เอ็ม ตำรวจ ตำรวจมาปล้นตู้ เอ ที เอ็ม
พ่อครับมาเก็บหลักฐานเว้ยควาย
ต้องกด F ไม่ได้วะ อ๋อได้แล้ว แช่ แช่ ถ่ายรูปไปลง เฟซบุ๊ก
ชิบหายมีคนมาโอ้
เอาเฮ้ย ชิบหายแล้ว
มันเป็น training เว้ยมันเป็น training ไม่ต้องกลัว มันเป็นพวกไก่
นี่ ในพวกไก่เหรอ
ดูดูยศมันดิ
เออ ใช่ใช่ใช่พวกไก่นะ
ไก่ มันเทมันมัน training อยู่เลย
เออผม
ออกมาได้แล้วคุณ
ฉันจะบินบินไป เดี๋ยวผมจะลงแบบชาวล็อกนะ
มึงลงมาได้แล้ว ไอ้เหี้ยมึงตายแน่
เออ เออ
เจอกันที่จุดนัดพบครับบ๊ายบาย ไปแล้ว
ตายอยู่ตู้ขายตั๋ว
<laughs>
ล่วงลงมา เหยียบตู้ขายตั๋วขาหักตาย โอ้อนาถวะ
เจอที่จุดนัดพบโอ้รถคว่ำรถคว่ำ
โอ้โห
ครับรถคว่ำ
ตีลังกา โอ้โห
<laughs> เห็นด้วยเหรอขึ้นมา come on
โอเคครับ
come on
เอ้ยอย่าชนดิไอ้สัส
come on
รีบ ไอ้
come on come on ตรงไหนก่อนซ้ายขวา คุณไปขวาเดี๋ยวผมไปซ้าย
โอเค
ลงไปดิลงไปเลย
อุยูหอปกนี่ลงแบบเทพ
เจอกันที่เลิศเหมือนเดิม
อ่า
เจ๊ไอ้
ผม ผมขวาใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวผมหาจุดซองก่อน sniper ผมเป็น sniper ปืนรัว
เฮ้ย มาตัดระเบิดแบบงานนี้มาตัดระเบิด ตัดผิดเดี๋ยวระเบิดหน่อยสัส เอ้เรียบร้อยเย้เกาะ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 
อุ้ยระเบิด เฮ้ย นี่ซ่อมระเบิด
เจอที่รถคุณ
ย่นเวลาให้มันเหลือน้อยลง
เฮ้ย
เยสบวกยี่สิบบาทไปสองร้อยแล้ว อ้าวแล้วไก่ไปไหนอะยังไม่เจอไก่เลยอะ
เร็วๆดิคุณ
ฮะ
มาเร็ว
ผมยังไม่เจอไก่เลยอะโอ
แต่ผมบอกให้คุณมาเจอผม
้ เฮ้ย รถสีชมพูอ๋อ กี้ขู่เกิน กี้ขู่ไปไหนเนี่ย
ดูลายก่อนคุณดูลายก่อน
อือหือ กี้ขู่มากอะแต่แต่คนเล่นแม่ง
ทางไหนดีซ้ายขวา
ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาครับ
ไม่ไปซ้ายขวา กูไปซ้าย
เอ้าขวาร้ายซ้ายดีก็ไปขวาอยู่แล้ว
เยียบซ้ายขวาดีขวาดีซ้ายดีซ้ายดี โอ้
ลีลาดีเอลเด็ด ลีลาดีเอลเด็ด เออ
กูขอกูขอ
กูขอก่อนกูขอก่อน
แต่กูได้
กูขอไอสัตว์เดี๋ยวกูยิงแม่ง กูขอรถ
ใส่ใส่เปล่าไว้ก่อน
แว้นแว้นแว้น
ขับรถส้นตีนเนี่ย
เอ้ยไอ้กูขับ
มึงขับรถส้นตีนไม่มึงขับ
เฮ้ยจบ mission นี้เราไป part ห้าเลยดีกว่า
มาหน้าพ่อว่าสี่ไม่ถ่ายเลย
เออวัดสี่ ลืมลืม fail
เดี๋ยวก่อน
fail ไอ้สัตว์
เติมกระสุนก่อน
fail เอาเอากูมึนละ
อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวก่อนของมา ของอยู่กับมึงจะไม่ปลอดภัย
ว่าไฟพอ โอ้ไฟไอ้สัตว์อย่าเถียงกู นี่การขับรถแบบเซียนเขาขับกันนะ
รถกูคืนมาไอ้เหี้ย
มึงไปกดสปาวรถใหม่
กดอยู่เนี่ย
พัง
จะเอาไงครับ
โอ้ยไม่เอาแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับ ขอโทษครับพี่
อืม
ปืนรัวยิงทีละนัดอะโหดปะล่ะ รอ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  ผมนั่งขวา
เอา
<laughs>
จะลงไม่ลงครับ
ลงแล้วครับขอโทษครับพี่
รถกูกูขับครับ
ผมไม่รู้จริงๆครับว่ารถคุณ
เราจะแข่งกันเหรอฮะ
ฮะแข่งอะไรรถผมกาก ดูรถผมที่ เท่ เท่แต่กาก แต่แข่งชนะคุณอะ <laughs> โคตรโกงอะ
ไม่ได้เรื่องครับ แล้วผมจะเร่ง speed ไปขึ้นตอนขึ้นทาง กองขึ้นทางนี้ มาได้ช้าหน่อย
ผมผมกินทางโค้งอะครับ แล้วผมกินทางโค้ง
<coughs> ผมกินทุกทางครับ แต่เว้นทางทางชันนะผมไม่ขึ้นเร่งไม่ขึ้น ไปไว้ลูก
อ่าเดี๋ยวผมจะกินทางโค้งครับ เออ <laughs> นี่เราแข่งรถหรือว่าทำอะไรอยู่วะ
ทำ mission อยู่
เอ้าผมลืมไอ้